สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ใน map Toilet Tower Defense นะ เราโหลด map แป๊บ โอเค อีเวนต์ อุ้ยเพลงว่าอยู่เกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วก็อัปเดตใหม่ อัปเดตมาไม่พักเลยเนาะ อัปเดตก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย Ohio Mode แล้วก็ Infinite Unit 2 day 2 วัน 7 ชั่วโมง 999 Robux โหมดโอไฮโอเป็นแบบวัดดวงนะครับทุกคน มันจะเป็นแบบเรามีตัวอย่างเช่นเรามี hyper ใช่ไหม แล้วเราจะวาง hyper มันจะสุ่มตัวอื่นให้นะ เป็นแบบนั้น แล้วก็มันมีแกล้งด้วยนะ เราอัพไปแล้วแต่มันไม่ให้อัพ ใช่ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ Ohio Cameraman แล้วก็อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแฮะ มาดูในนี้เลยแล้วกัน Evil หรือเปล่า Evil Event หรือเปล่า อ่านอย่างนี้หรือเปล่า ผมลองสุ่มไปแล้ว ตัวนี้ขายได้200 gem เลยนะ ประมาณ200-300 gem อ่ะ ก็ดีอยู่นะ ตัวนี้มัน stun มอนได้ แล้วก็ ที่เหลือตัวอื่นผมไม่รู้นะ ผมกำลังฟาร์มอยู่แล้ว map มันมาอัปเดตนะ อีเวนต์ไข่ก็ยังไม่เอาออกนะ อีเวนต์ไข่เอาออกก่อนไออีเวนต์นี้นะทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย